สวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่ช่องราตรีภูมิชัยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้ราตรีมานี่คืออะไรพี่น้อง เหมือนยังพี่น้องเลยแซ่บบ่พี่น้องอ๋อพี่น้องคืออย่างนี่กระเดาพี่น้องกระเดา
สะเดา
คุณยายมันเอากระเดามาขายพี่น้อง ยายราตรีเองค่ะพี่น้อง เป็นเอื้อยของแม่ราตรีจ้าพี่น้องจ้าคุณยายสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ ลูกหลานทั้งนั้นเลยนี่คือคุณยายนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องราตรีด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องเยอะแยะเลย
หงสูก็ไม่เห็นเสื้อหงสู
พี่น้อง มะละกอก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะมะละกอก็มีพี่น้อง พี่น้องจ้าเพื่อนๆที่ผ่านไปก็อย่าลืมอุดหนุนยายด้วยเด้อโอ้พี่น้องบักฮุงก็เป็นแต่แสบเลยพี่น้องโอ้บักฮุงอันนี้เป็นแต่บาทนะยายเนาะ
อ่า
เบิ่งๆพี่น้องพี่น้องพี่น้องอยากกินบ่พี่น้อง
หวาน
พี่น้องอยากกินบ่อยากกินบ่โอ้ยอย่ากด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากกินบ่พี่น้องอยากกินบ่นี่นี่นี่อยากกินบ่พี่น้องอยากกินบ่
น่าอร่อย
อุ้ยพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ยายราตรีค่ะ พี่น้องยายราตรีเองจ้าจ้าโอเคนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายไปแล้วค่ะ พี่น้องค่ะไปแล้วค่ะคลิปช็อตคลิปช็อตสวัสดีค่ะเอ้าใส่ละเอามาใหม่ยายซื้อเลยเด้นี่
คือเอาตัว
<laughs> ซื้อแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายยายบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายโอเคค่ะพี่น้องจ้าแล้วราตรีก็จะพาพี่น้องเข้าบ้านกับพี่น้องค่ะเข้าบ้านป้านางข้าวโพดน้องข้าวโพดจ้าเข้าบ้านลูกเข้าบ้านอ่ะป๊อปปี้เข้าบ้านป๊อปปี้เข้าบ้านค่ะ เห็นมาพี่น้องยายเพิ่นปลูกต้นสะเดาพี่น้อง ออกดอกของเรากินสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วพี่น้อง สะเดาแล้วหวานหวานเด้พี่น้องที่แรกแล้วตีก็เป็นคนที่บอกกินสะเดาเด้พี่น้องมันขมบัดที่นี่บ่ได้พี่น้องช่วงโรคระบาดนะพี่น้อง ขมเป็นยาค่ะ พี่น้องจ๋าขมเป็นยานะคะ อย่าลืมว่าขมเป็นยานะคะ พี่น้องค่ะค่ะ พี่น้องเราก็มาดูคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ ออกจากนี่แล้วก็มาเล่นกับหมาหน่อยต่อนะพี่น้องเนาะไปเลยจ้า ไปดูกับหมาน้อยต่อเลยจ้าพี่น้องจ๋า